สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ตาแก้วกะทำการเฮ็ดห้องให้หลานสาวครับ เขาใหญ่เป็นสาวล่ะ แต่ก่อนกะเฮ็ดให้แม่มัน <laughs> แม่มันกันห้องทางพุ้น แต่ก่อนกะว่าเป็นห้องโล่งๆ เนาะ เขาใหญ่เป็นสาวแล้วเขาก็ว่า อีพ่อเฮ็ดห้องข้อยแหน่ ก็พ่อใหญ่มันนั่นล่ะ <laughs> บ่แม่นพ่อมันดอก <laughs> จักหน่อยก็หลานชายใหญ่เด้บาดนี้ หลานชายใหญ่ก็ อีพ่อเฮ็ดห้องให้แหน่เด้บาดนี้ ธรรมดาล่ะครับ เฮาเป็นพ่อเป็นพ่อตาเขาเนาะ เฮาก็รับผิดชอบ เขาอยากอยู่ส่วนตัวของเขา เฮาก็ต้องทำให้เขาพี่น้องเอ้ย เฮาก็คือว่าล่ะเนาะ เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรเขา เขาก็เพิ่งพาอาศัยเฮา <laughs> นั่ง พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ ตาแก้วนี่ ที่อยู่ไส <laughs> คลิปใดที่ใด เสื้อผืนเก่า บ่แม่นผืนเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย มันมีหลายตัวอยู่ <laughs> ผมมักลาย มักลายทหารนะพี่น้อง ทหารเก่า <laughs> ก็มันมีหลายตัวอยู่ <laughs> มีห้าหกตัวพุ้นละ ถืกมื้อละตัว หลานเขาก็ซักให้คู่มื้อแหละพี่น้อง <laughs> มื้อละตัว มื้อตัวผมใส่ <laughs> คือว่าคลิปใดก็มีแต่ชุดเสื้อลายแท้ <laughs> มันมักลายพี่น้อง ทหารเก่า ทหารเนาะ มันก็มักลาย บ่มีหยังดอกพี่น้อง ก็คิดฮอดพี่น้อง ทำการเฮ็ดห้องให้หลานสาวซื่อดอก เขาอยากมีส่วนตัวของเขา เฮ็ดห้องแบบซื้อเตียง ซื้อที่นอนเขาก็มีอยู่ดอก ฟูก ฟืก เขาก็ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ อยู่ ม.1 ม.2 ล่ะ <laughs> ต่อไปก็คิดว่าสิเอาเป็นนางเอกช่องล่ะครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าจักเขาสิมักนำผมบ่มักอะ บ่ฮู้ ส่งข่าวๆ พี่น้องซื่อดอกว่าผมเฮ็ดห้องให้หลานสาว ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสดอก บ่ได้ถ่ายคลิปไสดอก ถ่ายแต่โลกส่วนโตเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดอยู่ดอก คิดฮอดคือเก่าล่ะ ผมก็สิไปหาพี่น้องคือเก่าล่ะครับ บ่มีหยังหลายล่ะครับ <laughs> ก็บ๊ายบายพี่น้อง สวัสดีครับ